สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง KAITOM KUNG อีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมคาตานะครบรอบ สี่ ปีมาอีกแล้วนะ กิจกรรมมาเรื่อยๆเลยเงินไม่เหลือแล้วเนี่ยทุกคน แต่ว่าพี่ก็จะเติมแค่เฉพาะกิจกรรมที่พี่อยากได้เท่านั้นนะ อันนี้ไม่ได้เติมทุกกิจกรรม อ่าเรามาดูดีกว่าว่าดาบคาตานะเนี่ยเป็นยังไงบ้าง คุ้มมากเลยนะ แค่เติมเพชรห้าร้อยเพชรเนี่ยได้ทั้งเพชรได้ทั้งดาบคาตานะไปเลย กิจกรรมนี้นะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาถึง หนึ่ง กันยาเท่านั้น ไปเติมเงินก่อนอันดับแรกของพี่ก็จะเติมผ่านทางช่องเติมเกม เพราะว่ามันมีกิจกรรมส่วนลดด้วยเห็นไหมเนี่ยถ้าเราเติมด้วย Shopee Pay เราจะรับเงินคืน ถ้าใส่โค้ด ที จี สองเปอร์เนี่ยเราจะได้เงินคืนอีก สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะไปเติมกัน มันบอกเติม ห้าร้อยเพชรใช่ไหม เราก็จะเติมแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบกับอีกยี่สิบบาท มันก็จะเกินห้าร้อยเพชร เติมไปเลย อย่าลืมใส่โค้ดนะ ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ ใส่โค้ด ที จี สองเปอร์ใช่ไหม นี่ ก็ใช้ไปเลย ถ้าเกิดใครมี coin ใน Shopee Pay มันก็จะรับส่วนลดไปได้อีกเห็นไหม จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มันก็จะลดไปอีก เจ็ด บาท ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แต่ไม่ใช้ เนี่ยได้เงินคืนมาเห็นไหม ถ้าเราใส่โค้ดเงินคืนเราก็จะได้รับเงินคืน สาม บาท เดี๋ยวไปเติมอีกรอบ เติม ยี่สิบ บาท ยี่สิบบาท เติมไปเลย เข้ามาแล้ว อันนี้ถ้าเราเติมครบตามที่มันกำหนดก็รับไปเลยนะ ของเก่าเราเติมไปแล้ว แล้วก็ขาดอีกแค่ไม่กี่เพชรเองได้สองร้อยเพชรขึ้นมา คุ้ม ไปรับดาบกันทุกคน ใส่ไปเลย ทำไมไม่ใส่ให้
Get too close, and you might get burned.
นี่เท่ ไหมเท่ไหม skin ก็ มีเลเซอร์ออกมารอบๆดาบนะ
Get too close, and you might get burned.
ก็เท่ดีสวยดี ก็คุ้มสำหรับดาบคาตานะนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ดาบคาตานะเนี่ยมันต้องเติมเพื่อแลกดาบใช่ไหม แบบเพชรมันก็จะหายไปเลยเพราะว่าเราเหมือนแลกกับดาบคาตานะ แต่นี้คือเติมได้ทั้งเพชรแล้วก็ได้ดาบด้วยเพียงแค่ ห้าร้อยเพชร ได้ไปเลย ซึ่งถือว่าคุ้มมากเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากๆอ่าสำหรับ
Get too close, and you might get burned.
คลิปนี้ก็ พามาดูดาบคาตานะนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อๆไปก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ และฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Get too close, and you might get burned.